สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวแคบหมูโบราณของยายกะลอนะครับผมก็เพิ่งเคยสั่งมาทานครั้งแรกเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้โหปรากฏว่ามันจึ้งมากเลยครับทุกคนอร่อยมากๆนะครับแพ็กเกจดีมากหอมกรอบอร่อยไม่เหนียวไม่แข็งเลยทุกคนทานเล่นๆก็อร่อยนะครับวันนี้แฟนลองเอามาผัดกระเพราแคบหมูดูนะครับราดข้าวกินกันเนี่ยโอ้โหทุกคนในบ้านนี่ชอบมากเลยครับทุกคนเคยสั่งเจ้าอื่นมาเหมือนกันนะปรากฏว่ามันจืดๆนะแต่ว่าของยายกะลอเนี่ยแกรสชาติอร่อยจริงนะครับเผลอหยิบทานเล่นไปตั้งเยอะนะครับผมถ้าได้แกะถุงเนี่ยเอาแช่ตู้เย็นนะครับทุกคนอยู่ได้ประมาณ15วันนะครับแต่ผมว่าเอาจริงๆยังไงก็ไม่ถึงรอบนะครับวัน2วันก็หมดแล้วนะครับถ้าได้แกะถ้าได้ลองกินกันนะเพราะว่ามันอร่อยจริงครับทุกคนใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวแคบหมูโบราณของยายกะลอนะครับผมก็เพิ่งเคยสั่งมาทานครั้งแรกเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้โหปรากฏว่ามันจึ้งมากเลยครับทุกคนอร่อยมากๆนะครับแพ็กเกจดีมากหอมกรอบอร่อยไม่เหนียวไม่แข็งเลยทุกคนทานเล่นๆก็อร่อยนะครับวันนี้แฟนลองเอามาผัดกระเพราแคบหมูดูนะครับราดข้าวกินกันเนี่ยโอ้โหทุกคนในบ้านนี่ชอบมากเลยครับทุกคนเคยสั่งเจ้าอื่นมาเหมือนกันนะปรากฏว่ามันจืดๆนะแต่ว่าของยายกะลอเนี่ยแกรสชาติอร่อยจริงนะครับเผลอหยิบทานเล่นไปตั้งเยอะนะครับผมถ้าได้แกะถุงเนี่ยเอาแช่ตู้เย็นนะครับทุกคนอยู่ได้ประมาณ15วันนะครับแต่ผมว่าเอาจริงๆยังไงก็ไม่ถึงรอบนะครับวัน2วันก็หมดแล้วนะครับถ้าได้แกะถ้าได้ลองกินกันนะเพราะว่ามันอร่อยจริงครับทุกคนใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ